น้องนิ่มไหว้หลวงปู่ค่ะ
ทอม
เสร็จหรือยังคะ ไปปักเลยค่ะ ปักธูปเลย ปักลงตรงนั้นแหละ นั่นแหละ เก่งมาก เสร็จแล้วก็ทูจ้าค่ะ อ้าว ทูจ้า ทูจ้า ไป เสร็จ เสร็จแล้วแล้วคะ เก่งมาก หนูนิ่มไหว้กราบหลวงปู่ค่ะ
นู้นนะ
ร้อนนะคะ อย่าไปใกล้นะ ไฟนะ อย่าไปใกล้นะคะ ไฟนะ ร้อนนะ เป็นไฟนะคะ หนูนิ่มกราบหลวงปู่
สวัสดีค่ะ
อ้าว สวัสดี
ไปค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหเด็กเอาไป
ไหนหลวงปู่อยู่ไหนคะ
วันนี้
อ๋อ หลวงปู่อะไรคะ
คนหมูคนหมูใด
เหรอ หลวงปู่
อันนี้ใครอ่ะ
หลวง
นี่ใครอ่ะ
หลวงปู่ค่ะ
ใครบู
หลวงปู่เหมือนกันค่ะ หลวงปู่
นี่อะไรอ่ะ
หลวงปู่ค่ะ
ไม่ใช่ลุงบู มา
อะไรนะคะ
บาส
วัด อ๋อ
เหมือนไปใกล้นะ
นิ่มมากราบหลวงปู่ไหว้หลวงปู่
อันนี้ใครอ่ะ
ก่อนนอนค่ะ
พี่
เออพี่
พี่ขอนอน
ใช่ กราบไหว้หลวงปู่ที่ห้องพระที่บ้านค่ะ
พี่เขาทำอะไรอ่ะ พี่เขาทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้ค่ะ พี่ พี่นั่งค่ะ
พี่น่าทำอะไรดูอ่ะ
อ๋อ พี่กุมารหรือเปล่าด้วย
พี่คนนั้น
พี่กุมารนั่ง
พี่คนนั้นนั่งทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้ค่ะ นั่งอย่างนี้
นั่งตรงนี้
ค่ะ เออ นั่งอย่างนั้นแหละ <laughs>
นั่งแบบนี้พี่คนนั้นทำอะไรอ่ะ
ใช่ พี่กุมารนั่ง
พ่อนั่งแบบพี่ดูนะ
เหรอ
พี่คนนั้นเป็นอะไร
ไม่รู้ค่ะ
ป้า
ไป วัด
ป้าหลวงปู่
เออ หลวงปู่
หลวงปู่
หลวงปู่ชื่ออะไรคะ
หลวงปู่เทวดา
หลวงปู่เทวดา อ๋อ หลวงปู่
ตา
นี่ใครคะ
ตา
นี่ตา นี่ใครคะ
ลาย
โอ้ ตายาย
ตานาย
เก่งมาก
นี่ใครอ่ะ
ไม่รู้ค่ะ
นี่ใครอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ใคร
<laughs>
ใคร ใคร
ทวด
ใคร แบบ แล้วใครอ่ะ
ให้ดูค่ะ ไปกราบหลวงปู่ยังไปยังไป
ดูจ้า
อ่าทูจ้ายกมือทูจ้ายัง
จ้า
ทูจ้า
ดูจ้าเดี๋ยวให้แต่งเรียนไม่ดูขนมนะ
อ๋อขอตังค์หลวงปู่ซื้อขนมด้วยเหรอ โอ้โหขอตังค์หลวงปู่ซื้อขนมด้วย
ขอจ้าหน่อย
อ๋อขอตังค์ สาธุ
ถ่ายรูปถ่ายชู
สาธุ ธุ
สาธุโตธรรมาโตจะ ฮาโตธรรมาโตจะ ให้หนูหนูนี่ไม่ดูขนมนะ
ค่ะ
ดูจ้า ดูจ้า ดูจ้า
ค่ะโอเค
จ้า